ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาขอบคุณศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดคุ้มจัดสรรแห่งนี้ ก็ขอปรารภนิดหนึ่งว่า บุญกฐินนี่เป็นบุญใหญ่ สืบเนื่องมาจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราในคราวที่เสด็จอุบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าจิตตราช ปกครองเมืองอรัญญวดี ในขณะนั้นมีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกณฑัญญะพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยบริวารสงฆ์จะเสด็จไปแสวงหาสถานที่ที่จะจำพรรษา ครั้นเสด็จผ่านเมืองอรัญญวดีพระเจ้าจิตตราช ได้มีศรัทธาก็ไปเฝ้า กราบทูลถามว่าพระพุทธองค์จะเสด็จไปไหน พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกณฑัญญะ ก็ได้ทรงรับสั่งว่าจะเสด็จไปแสวงหา สถานที่ จำพรรษา พระเจ้าจิตตราชก็ได้กราบทูลนิมนต์ว่าถ้าหากพระองค์ไม่รังเกียจ หม่อมฉันมีพระราชอุทยานแห่งหนึ่งชื่อว่าอัญชนะเป็นสถานที่สงบร่มรื่น ก็ขอพระองค์ได้เสด็จประทับจำพรรษาเพื่อโปรดข้าพระพุทธเจ้าได้เถิด พระพุทธเจ้าก็ทรงรับเมื่อทรงรับก็เสด็จเข้าประทับจำพรรษาที่พระราชอุทยานชื่อว่าอัญชนะของพระเจ้าจิตตราชเมืองอรัญญวดี ในพรรษาการ วันแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ พระเจ้าจิตตราชพร้อมด้วยข้าราชบริพารเนี่ยก็จะไปนุ่งขาวห่มขาวไปรักษาอุโบสถศีล ไปฟังพระธรรมเทศนา ครั้นออกพรรษาแล้ว พระเจ้าจิตตราชก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระนามว่าโกณฑัญญะพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้า การบุญการกุศลในพระพุทธศาสนา นอกจากให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วมีอะไรที่มีอานิสงส์มากยิ่งขึ้นในช่วงออกพรรษา พระพุทธเจ้าก็ทรงรับสั่งว่าบุญกฐิน มีอานิสงส์มาก เมื่อพระเจ้าจิตตราชได้รับทราบดังนั้นก็ ศึกษา วิธีที่จะทำกฐินเมื่อเข้าใจเรียบร้อย ก็ได้นำพาข้าราชบริพารไปทอดกฐินที่ พระราชอุทยานชื่อว่าอัญชนะแด่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกณฑัญญะพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้ รับกฐินได้ทอดกฐินเสร็จแล้วพระเจ้าจิตรราชนี่ก็เมื่อทอดกฐินเสร็จก็นั่งกระยงประนมพระหัตถ์เปล่งพระอุทานว่าอิมินากฐินทาเนนะ พุทโธโหมิอนาคเต ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าด้วยอานิสงส์บุญกฐินที่ข้าพุทธเจ้าได้กระทำนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ มีโอกาส เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ในอนาคต เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะพระพุทธเจ้าได้ทรงสดับแล้วก็ทรงประสาทพรว่าเอวังโหตุเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าขอความปรารถนาใดอันมหาบพิตรได้ปรารถนาแล้วได้ทรงปรารถนาแล้ว จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จดังนี้ ครั้นต่อมาในพระเจ้าจิตรราชก็ได้สิ้นพระชนม์ไปไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นอมราอมรินทาธิราช ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐี ไปเกิดเป็นพระมหากษัตริย์อยู่หลายชาติครั้นต่อมาก็ได้มาเสด็จอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราทรงพระนามว่าพระมหาสมณโคดม เพราะฉะนั้นการบุญการกฐินที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งความปรารถนาไว้ให้ได้สำเร็จเหมือนในอดีตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกระทำบำเพ็ญมา อาตมาภาพในนามพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาในนามคณะสงฆ์วัดคุ้มจัดสรร ต้องขออนุโมทนา